ขบวนธรรมดาที่ 283 วันนี้อัลสตอม 4223 ออกจากชานชาลาที่ 8 6:55 นาที เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 283 ไปจุกเสม็ดค่ะ เป็นขบวนธรรมดาที่ 283 ค่ะ กำลังไปจุกเสม็ดก็จะผ่าน อุรุพงษ์ผ่านจุดตัดพระราม 6 พญาไทมักกะสันหัวหมากค่ะสำหรับขบวนนี้ ตอนนี้เสียงดังที่จอดในโรงจอดรถจักรดีเซลรางก็จะเป็นรถสปรินเตอร์ค่ะ ปกติจะออกจากสถานีหัวลำโพง 6:45 แต่วันนี้ น่าจะล่าช้าตั้งแต่ต้นทาง ยังไม่ออกจากโรงจอด 7:07 แล้วค่ะ ไม่มีวี่แววว่าสปรินเตอร์จะออกมา ตอนนี้ผู้โดยสาร รออยู่ในชานชาลาที่ 9 เต็มเลย เกิดอะไรขึ้นกับสปรินเตอร์วันนี้ GA 4525 ลากสปรินเตอร์ออกจากโรงจอดรถดีเซลรางค่ะ 7:16 วันเสาร์ที่ 16 เดือน 12 2566 ค่ะ GA 4525 ที่เข้าไป ลากขบวน 997 ค่ะ ตอนนี้จอดอยู่ด้านหน้าโรงซ่อมรถจักร ไม่แน่ใจว่ามาต่อพ่วง ริ้วใหม่ค่ะ ตอนนี้กำลังมาต่อ อีกคันหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปเปลี่ยน หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งขบวนเลย 7:30แล้วค่ะ ขบวน 997 ที่จะไปจุดเสม็ดก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้ามาจอดในชานชาลาที่ 9
โปรดทราบการเดินทางของรถไฟของท่านเดินทางกับวิสาหกิจส่วนฉะเชิงเทรากรุณาเข้าไปได้ในชานชาลาที่
ผู้โดยสารก็ชะเง้อชะแงเลยค่ะ
7ขอบคุณค่ะ
สปรินเตอร์ออกมาแล้วค่ะ มาดูว่าจะเข้ามาในชานชาลาที่ 9 ได้ไหม ตอนนี้ออกไปหน้าโรงซ่อมรถจักร มาจนได้
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่281กรุงเทพปลายทางกบินทร์บุรีเที่ยวกำหนดเวลา8 นาฬิกาเมื่อมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 7ค่ะ ขณะนี้ขบวนรถ
มาอย่างเร็วเลยค่ะ พอเข้ามาจอดผู้โดยสารก็ขึ้นเลย ขบวนรถเร็วที่ 997 ค่ะ ไปจุกเสม็ด สำหรับขบวนนี้ต่างชาติจะเยอะมาก ครั้งที่แล้วไปก็ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย 1 ชั่วโมงเต็มๆ ล่าช้าจากต้นทาง 997 เจ้าหน้าที่ขึ้นรถแล้วค่ะ 997
โปรดทราบผู้ด้วยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดทำรถไฟทางคู่ในเส้นทางสายใต้ และได้ทำการปรับเวลาในเส้นทางสายใต้ใหม่
7:50 นาทีค่ะ ขบวนที่ 997 ออกเร็วค่ะ ไปละค่ะ ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุก สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้ว ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ